รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะไม่ได้เจอกันมาตั้งอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ คุณทนงแอบไปเที่ยวที่ทิเบตมา
อืม
เป็นไงบิทิเบตนี่สงบเงียบ
สงบเงียบแต่ว่าแหมแพ้อากาศใครไปถึงนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่คุ้นนะ
ค่ะ
จะลำบากเพราะว่า
อืม
ออกซิเจนนี่มันเบาบางมาก
อ๋อ
เรื่องจากว่าเรา เคย มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่เนี่ยในในพื้นที่ราบเนี่ยมีออกซิเจนอย่างพอเพียงพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยออกซิเจนมันเบาบางเนี่ย
มีพื้นราบใช่ไหม อืม ค่ะ อืม
ปรากฏว่าปวดหัวเกือบจะตลอดเวลาเลย
อา แล้วใช้เวลาปรับตัวนานแค่ไหน
ต้องสองสามวันน่ะแต่ว่าก็ไม่ได้
อ๋อโอ้โฮ
ก็ไม่ได้แบบว่าจะปรับตัวได้อย่างเต็มที่หรอกเพราะว่า
อืม
ก็มีการประชุมต้องเดินทางไปนู่นไปนี่โอกาสที่จะนั่งอยู่นิ่งๆหรือว่านอนพักอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ค่อยมีก็เลยทำให้
ค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโทรมมากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะที่ได้ไปเยือนทิเบต
ค่ะ
แต่ วันนี้เราคุยกันเรื่อง
ค่ะ
ของเราดีกว่าก่อนนะฮะก็คือเรื่อง
อืม
การ เลือกตั้งที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ช็อกไหมคะ
ว่าผลกระทบจะเป็นยังไง
ค่ะ
ช็อกในความไม่ประสาของคนญี่ปุ่นมากกว่า
อืม
นะครับที่ผลของการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้ง วุฒิสมาชิกนะหรือว่าสภาสูงของญี่ปุ่นนะครับซึ่งปรากฏว่า
ค่ะ
พรรครัฐบาลนะฮะ ก็คือพรรค แอล ดี พี Liberal Democratic Party นะครับ ได้ คะแนนเสียงเนี่ยเจ็ดสิบจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ซึ่ง มีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าทั้งสภาทั้งหมดเนี่ยมีประมาณสองร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะมี
สองร้อยสี่สิบสอง เสียง
สองร้อยสี่สิบสองเสียงแต่ว่า ไม่ได้มีการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับก็คล้ายๆว่าเขาทยอยนะฮะทยอยพอเวลาหมดเทอมก็เหมือนกับของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ปรากฏว่าได้เจ็ดสิบจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็ทำให้ พรรครัฐบาลนะครับก็คือ Liberal Democrat Democratic Party กับพรรคร่วมก็คือ New Komeito Party ตอนนี้เนี่ยรวมกันสองพรรครวมกันนะ
ค่ะ
มีเสียง ส่วนใหญ่
ค่ะ
ในทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา
อืม
ทำให้ตอนนี้ Abenomics เนี่ยแหม
ค่ะ
ติดปีกเลยเหมือนเสือติดปีกเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขารีบออกมาพูดเลย
อืม
คุยโม้เลยมั้ง
ค่ะ
ว่าหมายความว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยให้ความมั่นใจกับ Abenomics ของเขา
อืม
ซึ่งเขาดำเนินนโยบายนี้มาแล้วสามปีครึ่งจำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเรารายงานเรื่อง Abenomics มา เกือบสี่ปีเลยนะไม่น่าเชื่อนะเวลาผ่านเร็วนะครับ
เร็วมากเลยค่ะ
สามปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า Abenomics เนี่ยล้มเหลวในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขมาล่าสุดมาเนี่ย
ค่ะ
แย่หมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือเงินเยนแข็ง นอกนั้นล้มเหลวนะครับในการที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นมาแต่ว่า เหตุไฉนประชาชนคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงยังคงเลือกนะครับให้หรือว่าให้ความไว้วางใจกับพรรค Liberal Democratic Party แอล
อืม
ดี พี เนี่ยของนายชินโซอาเบะอีก ก็สุดที่จะ อธิบายได้ในช่วงเวลานี้นะครับขอตั้งหลักก่อนแต่ว่า ผลกระทบที่จะตามมานะครับในเรื่องการตลาดก่อนในเรื่องตลาดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เฮเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
Abenomics เนี่ยเตรียมที่จะอัดเม็ดเงินเข้าไปอีกแล้ว
แน่นอนแน่นอนค่ะ
เกือบแสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ เก้าหมื่น เอ่อ เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนตลาดก็ต้องเฮโลแต่ที่น่าสำคัญกว่านั้นคุณวัชราก็คือ
ค่ะ ค่ะ
นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเตรียมที่จะ แปรยติหรือว่าเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพื่อให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถส่งกองกำลัง
ค่ะ
ไปช่วยพันธมิตรเนี่ยในการรบหรือว่าส่งกองกำลังทหารเนี่ย
อืม
ไปประจำการที่ต่างประเทศด้วยนะฮะท่ามกลางความกังวลใจที่เขาบอกนะฮะ
ค่ะ
ว่าอิทธิพลของจีนตอนนี้เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็หมายความว่าญี่ปุ่นกำลังเปลี่ยนนโยบายทางด้านการทหารของตัวเอง
อืม ค่ะ
จาก ตั้งรับ จากการที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่ขอมีกองกำลังทหารของตัวเองตอนนี้กำลังจะติดอาวุธกลายเป็นมหาอำนาจทางทหาร
ค่ะ
ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสภาสูงครั้งนี้เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณของประชาชนคนญี่ปุ่นให้ mandate กับนายเอเบนอาเบะให้นาย mandate หรือว่าให้ฉันทามติ ให้นายชินโซอาเบะเนี่ยเปลี่ยนนโยบายของประเทศไปสู่การเป็นรัฐทหารโดยสมบูรณ์แบบแล้ว
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อของเอ่อนายกชินโซอาเบะเหมือนกันว่าการที่เขาสามารถกวาดที่นั่งในสภาสูงได้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยเขามั่นใจมากขึ้นเลยว่า Abenomics เนี่ยที่เดินทางผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับในรัฐบาลของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย เขายังจะเดินหน้าในเรื่องของ Abenomics ต่อไปอย่างแน่นอนแล้วก็สิ่งที่ Abenomics เนี่ย ดำเนินมาตลอดก็คือเรื่องของการทำ คิว อี อย่างที่คุณทนงบอกว่าหลังจากที่ทำมาแล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถ้าทำเพิ่มอีก หนึ่งแสนล้านก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มี limit นะในการที่จะกำหนดเป็นเพดานไว้ว่าจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ เพราะว่าสิ่งที่ รัฐบาลของนายชินโซอาเบะทำก็คือว่าถ้าตลาดถ้าระบบเศรษฐกิจยังมีความต้องการเนี่ย คิว อี ก็จะออกมาเรื่อยๆเพราะผลจากการเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าไงทราบไหมงั้น
ด้วย
เงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นถึงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ
อืม
แล้วก็ วันนี้ดัชนีนิเคอิสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยสองสองห้าเนี่ยขึ้นไปถึงหกร้อยกว่าจุด ก็เลยทำให้บรรยากาศของตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยขึ้นทั้งแผงเลย
อืม
เป็นตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่สีเขียว แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะอยู่ในภาวะนี้เนี่ยได้นานแค่ไหน เพราะว่า จริงๆแล้วตลอดช่วงหนึ่งหรือสองสัปดาห์ที่มาที่ผ่านมาเนี่ยผลของ Brexit เนี่ยยังคงมีอิทธิพลอยู่มากกับเรื่องของความผันผวนในตลาดหุ้นตลาดบอนด์แม้กระทั่งอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ
อืม ครับ เอ่อ มาฟังความเห็นของนาย เอ่อ อิซุเกะ ซากากิบาระก่อน
ค่ะ
หรือว่ามิสเตอร์เยนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยช่วงประมาณ เกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นถึง เอ่อ รัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
ทางด้านการคลังนะครับ แต่ว่า เป็นรัฐมนตรีช่วยการคลังที่เป็นข้าราชการประจำนะ
ค่ะ
นะฮะ เขาบอกว่าเอ่อเขาคาดการณ์ว่านายอาเบะเนี่ยจะประกาศงบประมาณ ที่ มีการเพิ่มการ ขยายการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
นอกจากไอ้แพ็กเกจหรือว่า ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยที่ เมื่อกี้ได้รายงานให้ท่านผู้ฟังได้ ทราบแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ ดำเนิน การเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณแล้วนะครับ เพื่อจะเพิ่มการใช้จ่ายแล้วเนี่ยนายอาเบะจะเดินหน้าไปนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนในการ กระทำการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นรัฐทหารนี่เป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
จำเป็นที่จะต้อง มีการปรึกษาหารือกับพรรคฝ่ายค้านนะครับ แล้วก็การ ทำเนี่ยนะจะวู่วามไม่ได้นะครับแต่ว่าเห็นชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ อืม
นายชินโซอาเบะเนี่ยได้ตั้งเป้าแล้วนะฮะว่าจะเอาแน่นะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญให้สมบูรณ์แน่นะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นปีเนี่ยมี มี ความพยายามใช่ไหมฮะที่จะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยผ่านกฎหมายเนี่ยแต่ว่าอยู่ในสภาล่าง แต่ตอนนี้ถ้าหากว่าจะเป็นกฎหมายที่สมบูรณ์เนี่ยต้องผ่านวุฒิ สภาวุฒิด้วยนะฮะแล้วก็เสียงหรือว่าคะแนนที่ได้นี่ก็ทำให้นายชินโซอาเบะไม่น่าที่จะมีปัญหา
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคงจำได้นะครับว่าว่าช่วงที่มีความพยายามที่จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นให้เป็นรัฐทหารเนี่ยปรากฏประชาชนชาวญี่ปุ่นนี่ออกมาประท้วงกันเยอะมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นหมื่นคนนะครับ แล้วก็
อืม
หลายเมืองนะครับ แล้วก็ เอ่อเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกเข็ดหลาบนะฮะแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดนะครับกับการ
อืม ค่ะ
ความพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองเจอระเบิดปรมาณูไปสองลูกใช่ไหมฮะที่ฮิโรชิมานางาซากิแล้วก็ไม่ต้องการให้ประเทศเนี่ยเข้าไปสู่ภาวะสงครามอีกครั้งหนึ่งก็เลย
ค่ะ อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคราวนี้ถ้าหากว่ามีความพยายามที่จะผลักดันให้ผ่านกฎหมายอีกทีหนึ่งเนี่ย แรงต้านภายในจะเป็นอย่างไรแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ประเทศอื่นๆก็เฝ้ามองดูญี่ปุ่นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะญี่ปุ่นกำลังทำอะไรอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ปีปีหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าญี่ปุ่นประกาศตัวเองว่าเป็นประเทศที่รักสงบนะครับแต่ว่ามีการใช้จ่ายงบประมาณทางด้านการทหารเนี่ย
อืม ค่ะ
ติดอันดับห้าอันดับหกของโลกเลยทุกๆปีคือปีหนึ่งนี่ใช้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับ เอ่อของรัสเซียนี่ใช้ประมาณ เอ่อ หกเจ็ดหมื่นล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาของซาอุดิอาระเบียใช้ประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาอันดับสามนะครับซาอุดิอาระเบียอันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเกือบ
ค่ะ
หกแสน ล้านเหรียญอันดับสองคือจีนนะครับงบประมาณทางด้านทหารนะฮะสองแสน
อืม
กว่าล้านเหรียญเกือบ สามแสน ล้านเหรียญอันดับสามคือซาอุดิอาระเบีย แปดหมื่น กว่าล้านเหรียญ
ค่ะ
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ย ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญเนี่ยใช้เยอะมากๆเลยนะครับแสดงว่าญี่ปุ่นก็มีความการเตรียมพร้อมเรื่องทางด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องทางด้านการทหารอยู่ด้วย
ค่ะ ก็มีการคาดเดาในตลาดนะคะ ประเมินถึงว่าสิ่งที่ Abenomics จะกลับมาใน ในครั้งใหม่นี้ภายใต้ การที่สามารถที่จะควบคุมเสียงของสภาได้สองในสามของทั้งหมดเนี่ย จะทำเขาจะทำอะไรบ้าง ทีนี้เขาบอกว่าในรายละเอียดนี้ยังไม่ได้มีการพูดเผย พูดกันชัดเจนนัก แต่ว่าสิ่งที่มองเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของงบประมาณการทหาร น่าจะต้องมีการเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของ เอ่อ นโยบายทางด้านสังคม ก็คือจะมีนโยบายถึงเกี่ยวกับการ ใช้งบประมาณมากขึ้นทางด้านการดูแลเด็ก แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการทางด้านดูแลสุขภาพนะคะ เป็นสองตัว สองสามปัจจัยนี้เนี่ย เขาเชื่อว่านี่จะเป็น เอ่อ และอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือการลงทุนทางด้าน infrastructure นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทางเป็นนโยบายที่ Abenomics เนี่ยต้องการให้มากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อที่จะผลักดันเงินเฟ้อเนี่ยให้ได้เป็นไปตามเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
อืม
ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ขนาดไหน เพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในช่วงขณะนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะที่ทรงๆตัวบางช่วงเวลาเนี่ยติดลบไปด้วยซ้ำไป
อืม
นะคะ ในขณะเดียวกันเงินเฟ้อก็อยู่ในภาวะที่ต่ำกว่าอาจจะติดลบด้วยเมื่อล่าสุดเท่าที่เคยเคยเห็นตัวเลขก็คืออยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
อืม
นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือว่า ถ้า Abenomics ยังจะต้องใช้เงินเนี่ย ทางธนาคารกลางของประเทศคือ Bank of Japan เนี่ยจะสนับสนุนขนาดไหน แล้วก็เป็นที่น่าจับตาว่าในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เนี่ย บอร์ดของ Bank of Japan เนี่ยก็คือจะมีการประชุมใหญ่เลยเพื่อที่จะ กำหนดให้ชัดเลยว่า ทิศทางของนโยบายต่อจากนี้ไปเนี่ย ทาง Bank of Japan เนี่ยจะสนับสนุน การดำเนินงานของรัฐบาลเนี่ยขนาดไหน
อืม
นี่คือสิ่งที่ตลาดเฝ้าจับตาดูอยู่
อืมครับ พวกพรรคฝ่ายค้านญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะหยุดยั้งนะครับไม่ให้
ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยได้มีเสียงข้างมากใน วุฒิสภานะครับเพราะว่าต้องการที่จะบล็อกก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่านายชินโซอาเบะเนี่ย
ค่ะ
จะนำประเทศเนี่ยเข้าสู่ ภาวะการเตรียมตัวกันทางด้านสงครามหรือเปล่านะครับ
อืม
ที่เราต้องดูนโยบายการต่างประเทศของญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจภาพรวมนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพันธมิตรหลักเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายการต่างประเทศความมั่นคงของญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นหลัก
อืม
และโดยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีฐานทัพตั้งอยู่ในหมู่เกาะโอกินาวาแล้วก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างๆของญี่ปุ่นไปทั่วไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เรียกร้องความช่วยเหลือทางด้านสหรัฐอเมริกาในการติดตั้งขีปนาวุธ ป้องกันประเทศอยู่
ค่ะ
นะฮะยังรายละเอียดอย่างไรเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาขณะนี้ก็กำลังจะไปติดขีปนาวุธป้องกัน ป้องกันประเทศให้ทางด้านเกาหลีใต้อยู่ทำให้ทั้งจีนและรัสเซียแสดงความเป็นกังวลนะครับบอกว่า มาป้องกันประเทศหรือว่ามาคุกคามจีนหรือว่าภูมิภาคนี้กันแน่นะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ย <coughs> ตอนนี้เนี่ย ทางเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมองว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นภัยนะครับแต่ทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเพิ่มบทบาทใน
ค่ะ
ภูมิภาคนี้ทางด้านการทหารนะครับทำให้ เกาหลีเหนือ จำต้องนะครับลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองด้วยการทดสอบแสนยานุภาพทางขีปนาวุธปรากฏว่ายิงได้ไกลพอสมควรนะฮะแล้วก็มีการทดสอบมาหลายครั้งประสบความสำเร็จ
ค่ะ
พอสมควรแต่ว่าสื่อต่างประเทศบอกว่าล้มเหลวยิงออกไปแล้วก็แป๊กตกทะเลนะครับแต่ไม่น่าที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอาวุธของทางด้านเกาหลีเหนือเนี่ยก็ได้จะได้รับการสนับสนุนจากทั้งจีนหรือว่าจากทางด้านรัสเซียด้วยไม่น่าจะด้อยคุณภาพแบบนั้นนะครับไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
made in North Korea อย่างเดียวนะครับน่าจะมีชิ้นส่วนอะไรที่สำคัญเนี่ย supply มาด้วยทำให้ญี่ปุ่น ก็เลยมีความคิดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะวงในนะครับบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยจำต้องขอให้มี นิวเคลียร์ด้วย
โอ้ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นายโจ ไบเดน
ค่ะ
รองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมเพิ่งอ่านรายงานของ Forbes Magazine นะครับนิตยสาร
ค่ะ
Forbes เขาบอกว่าโจไบเดนเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจำไม่ได้นะฮะช่วงไหนนะฮะแต่ว่าเร็วๆนี้แหละแล้วก็ มีการพูดคุยกันแล้วก็ โจไบเดนเนี่ยบอกกับสีจิ้นผิงว่าถ้าหากว่าเกาหลีเหนือยังคงเป็นอย่างนี้
อืม
มีการทดสอบขีปนาวุธที่คุกคามเพื่อนบ้าน
ค่ะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าญี่ปุ่นสามารถติด ขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ภายในชั่วข้ามคืนเลย
อืม
พูดง่ายว่าดีดนิ้วปุ๊บญี่ปุ่นสามารถมี
ค่ะ
อาวุธนิวเคลียร์เลย ทีนี้สีจิ้นผิงก็หัวเราะ <laughs> แล้วก็ตอบนายโจไบเดนไปว่าเอ๊ะแต่พวกนักการทหารฝ่ายเสของผมบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังดำเนินนโยบายที่จะปิดล้อมแล้วก็ขู่คุกคามเราทางด้านการทหารไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม <chuckles>
นายโจไบเดนถึงกับสะอึกไปนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่เล่ามาให้ท่านผู้ฟังให้ทราบเนี่ยก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยกำลังมีความเสี่ยงในภูมิภาคนี้ที่แต่ละประเทศกำลัง
ค่ะ
เร่งในการสะสมอาวุธร้ายนะฮะประเทศที่ไม่เคยมีอาวุธนิวเคลียร์ตอนนี้ก็อยากที่จะมีเขาประเทศที่อาวุธเนี่ยไม่รุนแรงตอนนี้ก็ต้องการที่จะเพิ่มขนาดอานุภาพนะครับหรือว่าแสนยานุภาพเนี่ยให้สูงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ในญี่ปุ่นทางด้านการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลานี้เนี่ยไปในทิศทางที่ให้นายชินโซอาเบะนี่มีอำนาจอย่างเด็ดขาดเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงหันเหทิศทางของประเทศ
อืม
ทางด้านการทหารจะทำสุดๆทางด้านการเงินสุดๆใช่ไหมอาเบโนมิกส์ทางด้านเศรษฐกิจก็สุดๆทำให้แหมเราเนี่ยซึ่งอยู่ซึ่งเป็นคนไทยมองญี่ปุ่นจากเมืองไทยเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าญี่ปุ่นกำลังทำอะไรนะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงดำเนินนโยบายอาเบโนมิกส์แบบเหมือนคนสิ้นคิดอย่างนี้
ค่ะ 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 อืม
เหมือนกับฮาราคิรีทำไมดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเพื่อจะฟื้นฟูมาตั้งแต่เศรษฐกิจเนี่ยล่มสลายฟองสบู่แตกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
จนถึงเวลานี้ สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ยทำไมยังไม่ฟื้นไปปั๊มเงินในลักษณะไหนและก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ทำไมญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่สองเป็นประเทศที่รุกรานภูมิภาคเอเชียเนี่ยครับเป็นผู้ที่เปิดสงครามมหาเอเชียบูรพาแต่ตอนนี้กำลังจะกลับไปติดอาวุธและอาจจะติดอาวุธนิวเคลียร์ด้วยทำให้เราอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้
อืม เดี๋ยว เอ่อ ท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีคำถามถึงคุณทนง แต่ว่ากำลังจะดูว่า เอ๊ะ สิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ย มันเป็นการเดินไปข้างหน้า หรือว่ากำลังจะทำตัวเองให้ถอยหลังกันแน่ ถ้า ถ้าคุณทนงจำได้ว่าสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยมีภาระหนี้มหาศาลเลย หนี้ของรัฐบาลเนี่ยมีถึง สองร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่ถ้ารวมทั้งประเทศแล้วเนี่ย ญี่ปุ่นมีหนี้สูงสุดมากที่สุดในโลกเลยคือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนี่คือภาระอันใหญ่ของญี่ปุ่นเลย แล้วก็ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ฟื้นเนี่ย รัฐบาลจะเอารายได้ที่ไหนมาพัฒนาประเทศ แน่นอนสิ่งที่รัฐบาลได้เงินมาก็คือกู้จาก
พิมพ์เงินไงไม่ไม่ไม่ต้องมีรายได้
บี โอ เจ ใช่ไหมคะ
พิมพ์เงิน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือออกตั๋วการคลัง ตั๋วเงินคลังไปเท่าไหร่ ออกพันธบัตรไปเท่าไหร่ บี โอ เจ เป็นผู้ซื้อทั้งหมด
อืม
แล้วก็แนวโน้ม อันนี้แหละที่ตลาดก็มองว่า บี โอ เจ ก็จะทำในลักษณะเดียวกันก็คือว่าเข้าไปซื้อสินทรัพย์ ซื้อสินทรัพย์โดยเฉพาะของรัฐบาล แล้วก็เอกชนรายใหญ่ๆที่ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าก็จะเข้าไปซื้อด้วย
ถ้าประเทศไทยหรือประเทศตลาดเกิดใหม่ใดเนี่ยทำนโยบายแบบญี่ปุ่นแบบนี้นะ
ค่ะ โอ้โหเราล้ม
งบสมมติว่าสมมติว่างบประมาณเราเท่าไหร่ปีหนึ่งเท่าไหร่คุณวัชราตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสอง
สามล้านล้าน
ไม่ถึง สองจุดห้า ล้านล้าน
สมมติว่า สองจุดห้า ล้านล้าน
ค่ะ
นะรัฐบาลตั้งงบปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าสมมติว่า เ, เก็บภาษีได้
อืม
นะประมาณหนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ล้านล้านที่เหลือประมาณเกือบหนึ่งล้านล้านเนี่ยเป็นงบประมาณขาดดุล
ค่ะ
แล้วก็จะต้องออกพันธบัตรใช่ไหมเพื่อที่จะ
ค่ะ
มาใช้จ่ายนะครับ
อืม
และก็ไม่ขายให้กับเอกชนนะ
ค่ะ
ให้แบงค์ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปซื้อเนี่ยโอ้โห เพียงแค่เราแค่คิดแค่นั้นเองนะอย่าบอกว่าทำนะ แล้วก็ไม่ต้องทำแบบ ซ้ำซากแบบญี่ปุ่นนี่นะ ค่าเงินบาทป่านนี้เนี่ยผมว่านะ
ไม่เหลือเลย <chuckles> ไม่เหลือเลย
ฮะ ตอนนี้สามสิบห้านะค่าเงินบาทคงจะแปดสิบ เก้าสิบแล้วก็ร้อยแล้วก็หลุดกู่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะต้องถูก hedge fund นักการเงินต่างๆทั่วโลกนี้โจมตีแต่ในกรณีของญี่ปุ่นปรากฏว่าพวก
แน่นอน ค่ะ
hedge fund กลับมองว่าโอ้ญี่ปุ่นทำดีแล้ว
ค่ะ
ต้องเข้าไปซื้อเงินญี่ปุ่นเพราะว่า
เอาเงินไปพักไว้ก่อน
เอาเงินไปพักเพราะว่านี้คือ
<chuckles>
safe haven
ค่ะ
แสดงว่ามีการเล่นกลอะไรกันในระบบการเงินโลกที่ต้องการเลี้ยงญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะให้ญี่ปุ่นเนี่ยยังคงประคับประคองตัวเองได้เพราะว่า
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่า เอ่อเราจะได้ยินตลอดเวลาว่าผู้ส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องการให้เงินเยนแข็งใช่ปะคุณวัชราต้องการให้อ่อน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเงินเยนเนี่ยสมควรที่จะอ่อนสมควรที่จะไปแล้วล่ะนะร้อยห้าสิบ
ใช่ๆ
สองร้อยไปก็ก็ว่ากันไปเพราะว่าดำเนินนโยบายแบบนี้
เพราะนโยบายการเงินนโยบายการเงินแบบนี้เงินเยนอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้
แบบ เออ แล้วทำไมตลาดถึงไปสวน
ค่ะ
hedge fund กลุ่มใดหรือว่าหรือว่าสถาบันการเงินใดเนี่ยที่เข้าไปอุ้มทำให้เงินเยนแข็งแบบนี้ในเมื่อผู้ส่งออกญี่ปุ่นต้องการให้อ่อน
ค่ะ
ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องการให้อ่อน
อืม
แต่ว่าตลาดการเงินโลกต้องการให้เยนแข็งมันจะเป็นไปได้อย่างไรผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้านความรู้สึกหรือว่าค้าน
ค่ะ ใช่
เหตุผลต้องมีกลไกอะไรบางอย่างที่ต้องการเลี้ยงให้ญี่ปุ่นพอที่จะอยู่ได้นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตัวดัชนีตัวเดียวที่ชี้ว่าญี่ปุ่นจะไปหรือไม่ไปเนี่ยก็คือเรื่องค่าเงินเยนเพราะว่าตัวเลขอื่นๆเนี่ยมันเน่าหมดแล้ว ฮะ จี ไอ ตัว จี ดี พี ก็เน่าตัวหนี้ก็เน่านะครับตัว
ค่ะ
ภาวะการทางด้านเศรษฐกิจความเชื่อมั่นอะไรต่างๆทั้งหลายไม่มีตัวเลขไหนดีเลยเหลือเหลือแต่ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสัญญาณ ในทิศทางอย่างนั้นจริงๆว่า บี โอ เจ เนี่ยต้องการให้ค่าเงินเยนอ่อน แล้วญี่ปุ่นกลับมาสามารถที่จะส่งออกได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แต่เฉพาะเม็ดเงินที่อัดฉีดผ่าน คิว อี ออกมาเท่านั้น ญี่ปุ่นก็ยังจะใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าพันธบัตรสิบปีของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยติดลบไป ศู นย์จุดสองห้า รู้สึกว่าติดลบเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จากที่เคยติดลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้กลายเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปละ แล้วก็นี่คือแนวโน้มที่ของ บี โอ เจ เนี่ยกำลังจะดำเนินไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นไปได้ที่ว่าการประชุมบอร์ดของ บี โอ เจ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็คงจะออกมาในทิศทางแบบนี้ ตามที่ตลาดคาดการณ์หุ้นเลยขึ้นไปปูดปาดเลยนะคะ ทีนี้คำถามที่จะมีถามคุณทนงก็คือว่ามีหลายคนวิจารณ์ แล้วก็สิ่งที่คุณทนงพูดมาตั้งแต่ต้นว่าถ้าญี่ปุ่นสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ฟื้นฟูสัญญานุภาพของกองทัพขึ้นมาเนี่ย ลักษณะของอาเบโนอาเบะ ชินโซอาเบะเนี่ยคือผู้กระหายสงครามหรือเปล่า
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นนโยบายของญี่ปุ่นที่จะพยายามประนีประนอมอะไรกับจีนเลยนะฮะในเรื่องของหมู่เกาะเตียวหยูแต่ว่าความขัดแย้งระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนี่มันลึกไปกว่าหมู่เกาะเตียวหยูนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเกาหลีเหนือมาด้วยเอ่อมันมีเรื่องของการที่จีนเนี่ยจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยอย่าลืมนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยผู้ที่มาเป็นเจ้าแทนเนี่ยน่าจะเป็นจีนมากกว่าเพราะฉะนั้นเองญี่ปุ่นก็ต้องพยายามทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อจะสกัดจีนในขณะที่ความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยลดถอยลงลดถอยลงตลอด
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะแม้แต่บ้านเราตอนนี้นี่ต้อง balance ดีๆเหมือนกัน ถ้าคุณทนงไปขึ้นรถไฟฟ้าจะเห็นเลยว่าเราจะเจอคนญี่ปุ่นมากขึ้นมาในรูปแบบต่างๆกัน คนจีนแน่แน่นอนเลยทะลักเข้ามาบ้านเราแน่ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเนี่ยเราจะต้องปรับสภาพเข้ากับวัฒนธรรมแบบของจีนหรือของญี่ปุ่น หรือของตะวันตกที่เข้ามาน้อยลง
เขาต้องปรับให้หาเราสิทำไมเราต้องปรับไปหาเขา
ก็อีกหน่อยถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจเรายังยังกระดึบกระดับอย่างนี้เนี่ยต่างประเทศเข้ามาเนี่ยอาจจะ
ก็เศรษฐกิจของเราเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่เราเปิดประเทศเพื่อจะเป็นทาสของใช่ผมใช้คำว่าทาสเลยนะแล้วทาสของต่างชาติไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะเราต้องการให้ต่างชาติเนี่ยใช้ไทยเป็นฐานในการส่งออกเราก็เราก็ต้องเป็นทาสไปอย่างนี้แหละนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายผู้บริหารประเทศเนี่ยจะมองออกนะครับว่าถึงเวลาที่จะปลดแอกและว่าอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วนะฮะ
แสวงหาเรามากขึ้น ค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะครับว่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่ไม่เหมือนกับเยอรมันเห็นไหมฮะเยอรมันนี่ยังคงสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันได้อยู่เยอรมันนี่เป็นเจ้ายุโรป
อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นเจ้าเอเชียแต่เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าหลอกๆนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีความสามารถในการแข่งขันความสามารถในการแข่งขันเราดูได้ตรงไหนเราดูได้จากการที่สามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้หรือเปล่านะฮะจะดูตัวเลขส่งออกอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดูองค์รวมนะฮะว่าญี่ปุ่นในความสามารถในการแข่งขันเนี่ยไม่มีแล้วตัวบริษัทที่อยู่ได้คือบริษัทที่ตั้งอยู่ข้างนอก
ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทที่อยู่ข้างในนี่ตั้งคือพูดง่ายว่าอยู่ไม่รอดนะฮะ
อืม
ต้อง internationalize ก็ทำให้อนาคตของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ มืดมัวมืดมัว
ค่ะ
เลยจึงดำเนินนโยบายซึ่งค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่าครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ